พูดครับ พูดครับ โอเค ไม่รอด เลียน เลออนพูดครับ พูดครับ พูดครับ เลียน ดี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  good
แล้ว
ยังไม่ตื่นเลย
อยากเห็นการต่อสู้ แม่งแล้วบอกผมว่าเดี๋ยวนู่นนี่นั่นอย่างนั้นแม่แค่เออมึงรีบลุกเลย
เอ๊ะพี่นนท์เล่นเปล่าวันนี้ ผมต้องการคนเล่นนะ
เนี่ย อ๋อได้ได้ได้ครับ
ไวเมอร์
ได้ครับได้
อยากเล่น
ได้ได้
สอนผมด้วยผมลืมละ
โอ
คุณอะไรต้องสอนผมผมก็ไม่ค่อยได้จับ
้ ไม่รอด good
เอาเอาเนื่องจากว่าดาบมันยาวหอกมันยาว
ไม่รอด
เล่นในห้องก็เลยลำบาก
ใช่
อย่าดมครับโอ้ย
โอ้โดน
กู
โอ้ย
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์การได้ทีงแล้วเชียว
เหนื่อยแล้วมือตกแล้วมังกร
ไม่รอด
เดี๋ยวดีไปรถ
Ready เฮ้ย
เลออน
ลีออนต้องตะโกนดัง
โอ้เหงือกเหงือก
ๆอ๋อ
ร้อนในครับผมเพิ่งถอนฟันมาครับโอ้ยโอ้ยเบอร์ berserk แล้ว berserk แล้ว
เฮ้ยเสียหลักเลออน
เลออน
เอาเวรทำเชือก
โอ้
โอ้ย
โอ้ยคอขาด
เอาไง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 เอ้ยไม่พอ
นี่
ไม่พอ
ถ้าถ้าถ้าฟันเมื่อกี้เหมือนซามูไรมาก
เดี๋ยวเล่นกับเด็กบ้าง.